พาโตนะ Podcast Season สอง พาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Patona Podcast Season สอง รายการที่จะพาธุรกิจของคุณเติบโตไปไกลกว่าเดิมอีกวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และวันนี้เหมือนเดิมครับ พบกับผมหม่อนวัฒนะอีกเช่นเคย ในฐานะพิธีกรผู้ดำเนินรายการ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่ผมเชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าผู้ประกอบการที่ขายของออนไลน์หลายๆคนเนี่ยนะครับ น่าจะรออยู่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าการขายของออนไลน์เนี่ยขายยังไงให้ปังนะครับ สร้างยอดขายสร้างยังไงนะครับ รวมถึงทริคหรือว่าเทคนิคต่างๆ ในการสร้างยอดขายนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันสำหรับหัวข้อต่างๆเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับม่อน สวัสดีครับ นัทณัฐพลบุญชูสว่างนะครับอ่าเป็นตำแหน่ง e-commerce manager นะครับที่บริษัท Sellsuki ที่นี่เองนะครับ ซึ่งก็จะดูแลพวกลูกค้าต่างๆ ในแง่ของฝั่ง e-commerce ไม่ว่าจะเป็นแอปส้ม แอปน้ำเงิน หรือแอปต่อๆก็ตามนะครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับพี่นัท
ได้ครับ
โอเคครับคำถามแรกนะครับ ก็ก็ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าในยุคนี้เนี่ยก็เป็นยุคที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีครับอย่างที่เราทราบๆกันเนาะ
ครับ
เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็ในโซเชียลมีเดียก็จะมีคนบ่นกันตลอดเลยว่าขายของออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ลำบากขายไม่ออกยอดขายไม่เดินสร้างยอดขายไม่ได้ลูกค้าหายหมดอะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบว่าจนเป็น Red Ocean เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากมาถามพี่นัทว่า
อืมจริงครับ
พี่นัทคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับรบกวนช่วยแชร์นิดนึง
อืมจริงครับก็ตอนนี้ในตลาดอีคอมเมิร์ซก็หลายๆเจ้าลุเอ่อร้านค้าหลายๆร้านอะไรเงี้ยครับก็ลงมาที่ตลาดอีคอมเมิร์ซกันหมด
ครับ ครับ
ซึ่งมองในอีกมุมหนึ่งนะครับก็แปลว่าในตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันมีฐานลูกค้าที่ใหญ่มากๆนะครับซึ่งมันเลยเกิดการแข่งขันกันมากขึ้นทีนี้เนี่ยเราจะไปโทษตลาดหรือไปโทษคู่แข่งว่าเฮ้ยเข้ามาในตลาดอีคอมเมิร์ซทำไม
อืม
เราโทษเราทำแบบนั้นมันไม่น่าจะใช่วิธีคิดที่ถูกต้อง สิ่งที่เอออยากจะแนะนำก็คือให้ลองมาดูในร้านของตัวเองว่าเราสามารถปรับแต่งจุดด้อยให้กลายมาเป็นจุดแข็งหรือพัฒนาจุดเด่นของร้านให้ดียิ่งขึ้นไปอีกในมุมไหนได้บ้างนะครับเพื่อจับจองพื้นที่ของเราลูกกลุ่มลูกค้าของเราให้มั่นคงและขยายต่อไปได้เรื่อยๆครับ
ถามเล่นก๊อปคู่แข่งได้ไหมอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าก๊อปจริงๆในตลาดคอมเมิร์ซมันก๊อปได้ครับแต่แค่ว่าเราทำได้ดีเท่าเขาหรือเปล่า
อืม
นะครับ ไม่งั้นเราคนก็จะมองเราว่าเป็นของก๊อปใช่ใช่ครับ
Copycat อืม อืมโอเคครับครับถามเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเนาะว่าการสร้างหน้าร้านหรือว่า Store Design เนี่ยครับบนแพลตฟอร์ม
ครับ
e-commerce เนี่ยมันช่วยทำให้เราขายดีหรือเปล่าแล้วถ้าสมมุติมันช่วยเนี่ยเราควรจะเน้นอะไรเพื่อดึงดูดลูกค้า
อืม เอ่อหน้าร้านเนี่ยการที่เราตกแต่งหน้าร้านและให้ความสำคัญกับการตกแต่งหน้าร้านนะครับค่อนข้างสำคัญต่อความเชื่อมั่นของลูกค้านะครับ
ครับ
สมมุติว่ามีร้านอยู่สองร้านร้านหนึ่งตกแต่งดีมากเลยกับอีกร้านหนึ่งไม่มีอะไรเลยเรียกว่าแทบจะไม่ได้ใส่รูปหรือว่ารูปก็ดูแบบไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
คนน่ะก็จะสนใจที่จะไปซื้อร้านที่ตกแต่งดีกว่าเพราะว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าดูเขามีความพยายามในในการขายมากกว่าและดูมี เอ่อเป็นความ Official นะครับสินค้าน่าจะดูซื้อมาแล้วน่าจะใช้ได้ใช้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับอืมคนมันก็จะไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่าซึ่งถามว่ามันมีส่วนสำคัญไหมมีส่วนสำคัญมากแต่ว่าการที่เราทำแค่ตกแต่งหน้าร้านอย่างดีอย่างเดียวอะครับมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีมันแค่เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันครับหมด
อืม ครับ ทีนี้ขอขยี้ประเด็นนิดหนึ่ง ขยี้ประเด็นเมื่อกี้
ได้ครับ
เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าการตกแต่งร้านเนี่ยมันก็เกี่ยวเนาะ
อืม
เพราะแต่ว่าจากประสบการณ์ตรงเนี่ย อันนี้ผมเคยเจอในอดีตอาจจะเคยเข้า จำไม่ได้แล้วว่าเข้าแอปไหน อาจจะเป็นแอปส้มหรือแอปอื่นๆนี่ผมจำไม่ได้ละ
ครับ
คือว่าเข้าแอปพวกนั้นไปเนาะ แล้วก็มันจะมีสมมุติสินค้า category นี้นะครับ สินค้า category เดียวกันเนี่ย เราก็จะเจอหลายๆร้านใช่ไหมในแพลตฟอร์ม อ่ะ
ครับ
สมมติร้านแรกแล้วกันที่ผมเคยเจอนะครับ ร้านแรกก็จะเป็นร้านที่แบบว่าตกแต่งร้านดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สวยรูปสวยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่ายอดขายเนี่ยมันสู้ร้านธรรมดาไม่ได้ อ่า สมมติว่ายอดนี้ร้านแบบที่ร้านตกแต่งดีๆเลยนะ
อืมครับ
อาจจะมียอดขายแค่ประมาณหลักพัน ส่วนไอ้ร้านที่อาจจะราคาถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ารูปภาพหรือว่าการออกแบบหน้าร้านอย่างเงี้ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่ามียอดขายเนี่ย สามสี่หมื่นชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม มันเกิดจากอะไรครับเนี่ย
คือจริงๆคำว่าสวยกับไม่สวยมันเป็นปัจเจกบุคคลเนาะมันเป็นเอ่อเรื่องของรสนิยมอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าคำว่าไม่สวยเนี่ยขอแค่อยู่ในเกณฑ์ที่ระดับลูกค้าเข้าใจอย่างน้อยมีรายละเอียดมีอะไรครบถ้วนไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็นรูปที่แบบโอ้โฮเห็นแล้วรู้สึกว่ารูปนี้มันสวยมากๆอยากจะเอาไปติดผนังอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นต้องไปขนาดนั้น
อืม อืม
ครับใช่ทีนี้เนี่ย
ครับ
พอมันอยู่ในในเกณฑ์ที่มันมีมาตรฐานแล้วอย่างเงี้ยครับ การเพิ่มยอดขายอ่ะมันก็จะเป็นในส่วนของอื่นและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นราคารีวิวสินค้าการยิงโฆษณาหรือปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมที่ทำให้ร้านเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายมากกว่าร้านอื่นๆที่อาจจะสวยมากกว่าก็ได้ครับใช่
แล้วอย่างงี้ผู้บริโภคเขาตัดสินใจยังไงล่ะแบบเขาจะเลือกซื้อร้านไหนมากกว่ากันระหว่างร้านที่สวยกับร้านที่ไม่สวย
อืม ถ้าบนตลาดอีคอมเมิร์ซนะครับก็หลักๆแล้วก็จะเป็นหนึ่งเลยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วคือเรื่องของราคา
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่ามันมีร้าน A กับร้าน B เนาะขายสบู่เหมือนกันเลย
อืม
ร้าน A ขายสบู่ในราคาสิบ บาทนะ
ครับ
ร้าน B ขายสบู่ในราคาแปดบาท
อา
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของร้านเอ่อคุณภาพของสินค้ารีวิวโปรโมชั่นใช่ใช่ครับค่าส่งอะไรอย่างงี้
อืม พอกันไม่ใช่ ครับ อืม
เป็นหมอนจะเลือกร้านไหน
ก็เลือกร้านถูกสิครับ
ใช่เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันค่อนข้างมีผล
อืม
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ราคาเนี่ยครับต่อให้มันจะถูกกว่าแต่ถ้ามันถูกกว่าแค่นิดหนึ่ง
อา
จุดที่จะทำให้ลูกค้าเปลี่ยนการตัดสินใจซื้อไปซื้อร้านที่แพงกว่า คือรีวิวครับ
อืม
ถ้าเกิดอีกร้านหนึ่งเนี่ยรีวิวดีกว่ามาก จัดส่งเร็วของตรงปก ไม่มีรอยกล่องออกมาสภาพดีกันอีกร้านหนึ่งส่งช้า ต้องรอสิบกว่าวันกว่าจะส่ง
แต่ถูกกว่าไม่กี่บาทอะไรอย่างงี้ก็คนก็จะไม่อันนั้นละ
ใช่ ถูกต้องครับใช่หลาย
อืม
ๆ อย่างมันเลยเลยเป็นเอ่อประกอบกันเป็นยอดขายนะครับผม
ทีนี้ขอถามถึงเรื่องการเขียนอธิบาย Product มากดีกว่า
อืม
ค่ะเขาเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะการเขียนอธิบายผลิตภัณฑ์อ่ะภาษาไทยก็คือ product description ใช่ไหม
ใช่
มันจะมีผลอะไรต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าบ้างไหมครับถ้าเขียนแบบละเอียดเลยอ่ะ
ก็ในเรื่องของ product description นะครับ มันก็จะมีหลัก ๆ อยู่เอ่อสองจุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือในเรื่องของ เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization นะครับเอ่อเวลาคนเรา search หาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม การที่ product product นึงเนี่ยขึ้นเป็นหน้าแรกๆอะครับ นอกจากการยิงโฆษณาหรือตัวชื่อของสินค้าแล้วเนี่ย product description นะครับมันก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าตัวระบบอะครับมันจะจับได้ว่าโอเค สรุปแล้วสินค้าของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ผ่านทางตัว product description ด้วยนะครับ
อืม
อย่างที่ สอง ก็คือตัวลูกค้าก็จะเข้าใจเรามากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นสบู่เนี่ยเอาสบู่เหมือนเดิมเลย สมมติเป็นสบู่สกัดจากน้ำทะเลอันดามัน
โอ้โห
อ่า
นี่คุณดึงเงินเนี่ย
ใช่ครับของใหม่เลยไม่มีมาก่อนเป็นแล้วสรรพคุณของมันเนี่ยมันเยอะมากๆ แต่ลูกค้าไม่เข้าใจว่าเอ๊ะน้ำทะเลอันดามันมาทำเป็น
เกี่ยวอะไรวะอะไรเงี้ยอืม
ใช่ การที่มีตรง product description ตรงนี้ครับมันจะทำให้ลูกค้าเข้าใจตัวสินค้ามากขึ้น แล้วรู้ว่ามันมีดียังไงทำไมฉันต้องซื้อมัน แล้วก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นครับ
ก็ถ้าพูดง่ายๆในเชิง branding ก็คือว่าเอา storytelling มาประยุกต์ใช้กับการเขียน product description ถูกไหม
ถูกต้องเลยครับหม่อน
อ๋อครับโอเคครับทีนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่านะครับ
ได้ครับ
อยากถามพี่นัทว่าโปรโมชั่นแบบไหนเนี่ยที่แบรนด์ควรเอามาใช้ในแบบแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นแบบผมเดานะอาจจะเป็น bundle ได้ไหมอาจจะเป็นแบบว่าการซื้อสินค้าสองชิ้นในราคาส่งอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้หรือเปล่า
ครับ เรื่องของการทำโปรโมชั่นนะครับก็คือการส่งเสริมการขายนะครับเพื่อเพิ่มยอดขายในแต่ละช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งตัวโปรโมชั่นเนี่ยเราต้องจำแนกให้ได้ก่อนว่าเราจะส่งเสริมยอดขายในแง่มุมไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าหม่อนเนี่ยขายสบู่ได้ปีละสิบบาทททำได้ดีมากเลยครับปีละสิบบาทใช่ครับ
ปีละสิบบาท เยอะมาก
หม่อนอยากจะเพิ่มยอดขายของหม่อนเนี่ยเป็นสองเท่าเป็นปีละยี่สิบ
อืม ยี่สิบบาทอ่า
ทีนี้เนี่ยวิธีการแบบง่ายๆเลยนะ
ทัน
ก็สามารถทำได้สองวิธี
อ่ะ
วิธีแรกเลยนะครับ ก็คือหาลูกค้ามาเพิ่มจากปกติมี
อ่า
สิบ คนซื้อก้อนละบาท
อ่า
ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ คนซื้อก้อนละบาทหม่อนก็จะได้
อืม
ยี่สิบ บาท
อ่าใช่
total ทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งโปรโมชั่นที่จะมาส่งเสริมในตรงส่วนนี้ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นที่ลดราคากับ
อืม
ลูกค้าใหม่
อืม
นะครับเพื่อที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น มากกว่าที่จะแค่หยิบกระตะกร้าแล้วไปดูแบรนด์อีกดี อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นในส่วนของการเพิ่มลูกค้าใหม่นะครับ อีกส่วนหนึ่งง่าย ๆ เลยก็คือ จากให้คนเนี่ยซื้อ สิบ คนก้อนละบาท
อา ๆ
เปลี่ยนเป็น สิบ คนเนี่ยซื้อก้อนละ สอง บาท ก็คือซื้อ สอง ก้อน
อืม
เพื่อให้ยอดทั้งหมดเนี่ยเป็น ยี่สิบ บาทเท่าเดิม
ยอดเพิ่ม อืม
ใช่ครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโปรโมชั่นในส่วนของ bundle ซื้อ
ส
หนึ่ง แต่ถ้าซื้อเพิ่มอีก หนึ่ง ก้อนเนี่ย คุณอาจจะได้โปรโมชั่นเพิ่มเติม ส่วนลดเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ เพื่อให้เขาขยายขนาดของตะกร้ายอดซื้อของเขาเพิ่มขึ้น
อืม
เพื่อเพิ่มยอดขายของเราอีกทีนึง
อืม อืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคือโปรโมชั่นอ่ะมันมันดี แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่นในแง่มุมไหน อยากจะ go ใน way ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่แผนได้เลย
อืม โอเค อืม ก็เรียกว่าเป็นทริกเด็ดอีกทริกหนึ่งนะครับ
ครับ เป็น trick ง่ายๆครับ
อืม ไม่ใช่รู้ได้ โอเค เมื่อกี้พูดถึง อ่า ลูกค้าใหม่ใช่ไหมครับ ก็อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยแหละ เคยเห็นบางร้านในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนั่นแหละ
ครับ
มีโปรโมชั่นลดเฉพาะลูกค้าใหม่ ย้ำนะครับ ลดแค่ลูกค้าใหม่ ลดแบบจุกๆไปเลย
อืม
แต่ลูกค้าเก่าเนี่ย อ้าว ไม่เห็นจะลดราคาเลยอย่างเงี้ย ลูกค้าเก่าเขาจะคิดยังไง เขาคิดว่า เอ้ย ทำไมแบรนด์ไม่สนใจเรา ทำไมสนใจลูกค้าใหม่มากกว่าเรา ทั้งที่เราก็แบบเป็น loyal- loyalty customers มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย จะซื้อสินค้าร้านนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับ ทำไมเขาไม่มีโปรโมชั่นมาให้เราบ้างเลยอะ ทำไมเขาสนใจแต่ลูกค้าใหม่อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าในมุมผมแล้วกัน สมมติว่าผมเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ขายของบน อีคอมเมิร์ซ เนาะ อ่ะ ผมควรจะทำโปรโมชั่นแบบไหน ควรจะโฟกัสลูกค้าใหม่ หรือว่าควรจะโฟกัสลูกค้าเก่า หรือควรจะโฟกัสทั้งคู่ ทำยังไงดี
จริงๆ ถ้าจะให้แนะนำให้ดีที่สุดก็คือควรจะโฟกัสทั้งคู่นะครับ คือเราต้อง balance ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ให้ดี
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราฝนสนใจแต่ลูกค้าเก่าอย่างเดียวเลยเนี่ย
อืม
มันก็จะมี limit อยู่ เอ่อร้านก็จะไม่สามารถโตไปมากกว่านั้นได้ เพราะเรามีแค่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมๆ ยอดซื้อเขาก็ไม่ได้มากไปกว่านั้นได้แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่กลับกันถ้าเราสนใจแต่ลูกค้าใหม่เนี่ย พอลูกค้าเก่าหายไปอะครับ ลูกค้าใหม่อะมันไม่ได้มียอดที่จีรังเนาะ เพราะว่าเราก็ต้อง spend เพื่อหาลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆยิ่งเรา
อืม
spend เยอะขึ้น ใช้จ่ายมากขึ้น ลูกค้าใหม่อาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่ากลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วกำไรของเรามันก็ไม่ได้โตตามยอดขายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เลย
มันควรจะ balance กันให้ดีๆนะครับ ซึ่งการที่โอเคบางช่วงเราอาจจะไปโฟกัสลูกค้าใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเอ่อลูกค้าเก่าเนี่ยอาจจะหายไป เราเลยต้องหาลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่ม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แผนทางการตลาดของแต่ละแบรนด์กันด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่แนะนำเลย ถ้า balance ทุกอย่างได้อะไรเงี้ยครับร้านมันก็จะมี healthy ในแง่ของ customer retention ด้วยนะครับ
อืม โอเคครับ รอบนี้เรามาเปลี่ยน topic กันบ้างดีกว่าเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องรีวิวบนแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซกันบ้างดีกว่านะครับ
ได้ครับ
ผมอยากรู้ว่ารีวิวของลูกค้าเนี่ยในแต่ละร้านต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีผลต่อความน่าเชื่อถือของร้านมากน้อยแค่ไหนครับ
อืมจริงๆ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยรีวิวถือว่ามีความสำคัญมากเป็นที่สุดเลยนะครับในการที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่าง
ครับ
อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้นเนาะถ้าเกิดราคามันไม่ได้ต่างกันมากอะครับเมื่อเทียบกับของเรากับของคู่แข่งรีวิวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตัดสินใจซื้อให้กับลูกค้าเลยว่าร้านค้าเนี้ยสินค้าเขามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเป็นตลาดที่เราไม่สามารถจับต้องสินค้าจริงได้ จนกว่ามันจะมาส่งถึงเราถูกไหมครับ มันทำให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องไป ศึกษาเรื่องความน่าเชื่อถือของสินค้าคุณภาพสินค้าเนี่ยผ่านจุดอื่น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นในตัวของรีวิวนั่นเอง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดร้านที่มีรีวิวดีอะครับก็ถือว่ายินดีด้วยครับคุณโชคดีมากๆ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลาเข้ามาอ่านรีวิวก็จะรู้สึกว่าโอ้ร้านนี้ดีจังเลย ส่งของดีโอ้คุณภาพมีถ่ายรูปอะไร
อืม ครับ
แต่ร้านไหนที่เกิดถ้าเกิดมีรีวิวไม่ดีหรือมีรีวิวน้อยอะครับ
ครับ
อยากจะให้ปรับปรุงตรงนี้เป็นส่วนแรกเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะว่าต่อให้ร้านคุณถูกยังไงก็ตาม แต่ถ้าเกิดเลื่อนมาแล้วเห็นแบบหนึ่งดาวศูนย์ดาว ส่งของมาแบบสั่ง iPhone ได้มาม่าอะไรอย่างนี้
แย่เลย
อันนี้ก็จะไม่ดีนะครับ ก็อยากจะให้ปรับปรุงตรงนี้เป็นเป็นจุดสำคัญมาก ๆ จุดหนึ่งเลยเหมือนกัน
แต่ส่วนตัวผมนะเวลาเข้าไปในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าจะดูรีวิวสินค้าเนี่ยผมอาจจะใช้คำว่าอะไรดีอะโรคจิตหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมจะไปดูรีวิวหนึ่งดาวก่อนแล้วค่อยมาดูสี่ดาวห้าดาวทีหลัง
จริงครับ เพราะว่าเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ย เราไม่ได้ดูหรอกอย่างเดียวนะครับว่ามันดียังไง เราดูได้ว่า เอ๊ะ มันไม่ดียังไง เพื่อที่เราจะได้ไม่ซื้อ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับ เอ่อ ซึ่งตรงเนี้ยมันมันเป็นมันเป็น bias ของมนุษย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ที่เวลาเราจะเลือกซื้ออะไรมันจะมี negative กับ positive เนาะ อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดเราทำมันได้ดีอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีสมมติ negative เอ่ออาจจะมีบ้างเล็กน้อย แบบอย่างเช่นกล่องบุบหรืออะไรเงี้ย อันนี้เราเราเรา
ก็ไม่ได้ concern อะไร
ใช่ใช่ลูกค้าก็อย่างน้อยก็ยังโอเคนะครับ
โอเคครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในมุมของร้านใหม่ล่ะร้านที่แบบเพิ่งเปิดบนอีคอมเมิร์ซเลยเพิ่งเปิดบนสมมติแอปส้มก็ได้อะยังไม่เคยมีรีวิวมาก่อนเลยอย่างเงี้ยครับร้านเนี้ยจะ suffer ไหม
เอ่อถ้าถามว่า suffer ไหมจริงๆในมุมของร้านใหม่เมื่อเทียบกับร้านที่เขาเปิดมาอยู่แล้วอะครับมันน่าจะ suffer เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันน่าจะน้อยกว่าเนาะเพราะว่ารีวิวน้อยด้วยบางทีอาจจะแทบจะไม่มีเลยก็มีนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการเพิ่มรีวิวซึ่งเราควรเพิ่มให้ถูกวิธีโดยการที่เวลามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเราไปอะครับเราอาจจะทักไปถามลูกค้าเพิ่มเติมว่าช่วยรีวิวให้หน่อยได้ไหมครับหรือว่าสินค้าผมเป็นยังไงบ้างถ้าดีรบกวนรีวิวให้หน่อยแล้วเราอาจจะมีเป็น voucher พิเศษหรือว่าเออเราอาจจะมีเป็นของพิเศษหรือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับเขาเพื่อให้เขารู้สึกโอเคที่จะรีวิวให้กับร้านเราอะไร
อืมโอเคครับพี่นัทเจ็บคอยังพี่ตอนเนี้ย
อ๋อก็เริ่มนิดนึงนะครับ
เริ่มมาใช่ไหมอีก
ใช่ใช่
ข้อเดียวคำถามสุดท้ายอ่ะ
ได้ได้ครับได้ครับพี่จะพยายาม
ครับคำถามสุดท้ายละโอเค เนาะโอเคต่อกันนะครับอ่ะ
ต่อเลยครับ
โอเคคำถามสุดท้ายครับพี่นัท
ครับ
พี่นัทมีอะไรอยากจะฝากพวกบรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างนี้ไหมครับในเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมจะให้พี่นัทฝากเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถไปหาฟังที่อื่นได้นะครับเนี่ย
โอ้ไม่หาฟังที่อื่นได้เลย
เออใช่เป็น trick เด็ดๆสุดยอดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
จริงๆถ้าถ้าเอาแบบว่าไม่เคยฟังที่อื่นเลยอันนี้อาจจะยากแต่แต่เรียกว่าเป็นที่ที่เคยได้ยินมาละกันนะครับก็
อืม โอเค
จริงๆ เวลาทำเอ่อธุรกิจบนอีคอมเมิร์ซอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ร้านแต่ร้านเนี่ยแตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับ
อืมเป็นยังไงแตกต่างกันไม่แตกแยก
อ่ะคำนี้เหมือนคุ้นๆในในในมุมอื่น แต่ในมุมของอีคอมเมิร์ซนะครับก็อยากให้ร้านของแบรนด์นะครับแตกต่างจากคู่แข่ง
อืม
ในแง่ของเอ่อการทำโปรโมชั่นหรือทำอะไรก็ได้ให้มัน outstanding มากกว่าคู่แข่งอื่นๆในตลาดนะครับแต่ไม่แตกแยกเนี่ยหมายถึงไม่ได้แปลกแยกจนหินแปลกจนเกินไปจนทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในร้านของเรา อย่างเช่นสบู่เนี่ยถ้าเกิดเอ้ยร้านเราสบู่เราแตกต่างใช่ไหมแต่ว่าสบู่เราแบบว่าโอ้โหใช้ยากมากจะใช้ทีต้องมีการทำพิธีอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้มันเริ่มมันเริ่มแปลกๆแล้ว
อืม เออแปลกละ อ่า
อ่าใช่ครับก็อย่าลืมครับแตกต่างไม่แตกแยก
แล้วถ้าพูดถึงราคาล่ะราคาถูกเกินไปนี่ถือว่าแตกแยกไหมครับ
ไม่แตกแยกครับแต่ว่ามันจะลำบาก
ถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ
ใช่มันจะลำบากในอนาคตหนึ่งคือร้านของหม่อนนะจะสามารถถูกขนาดนี้ได้ไปจนถึงเมื่อไหร่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นหม่อนสามารถทำได้ถูกมากเลยก้อนละบาทไป
อืม
เอาอย่างมากเลยนะสามเดือนเพราะไม่งั้นหม่อนจะขาดทุน
อืม อ่าใช่
ทีนี้ในอนาคตเนี่ยพอหม่อนจะขึ้นราคาเริ่มยากแหละ
เออ
ลูกค้าก็จะเริ่มแบบว่าเอ๊ะก่อนร้านนี้เมื่อก่อนมันเคยหนึ่งบาทนี่ทำไมเดี๋ยวนี้มันหกบาทล่ะแล้วปรากฏมีอีกร้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาราคาอาจจะไม่หนึ่งบาทแต่แบบถูกกว่าของเราณตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนการตัดสินใจได้ใช่เรื่องเรื่องราคาก็จริงๆไม่อยากให้ให้แข่งกันลดกันเยอะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้
อืม
strategy ไหนในการวางราคาในแต่ละช่วงเวลาให้มันเหมาะสมมากกว่าครับ
อืม โอเคครับผมครับครับก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับพาโตนะพอดแคสต์วันนี้นะครับในส่วนของการขายของออนไลน์บนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับทำยังไงให้ยอดขายปังนะครับวันนี้พี่นัทก็อธิบายได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับเพราะว่าบอกตรงเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ความรู้แบบจุกๆเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็น่าจะได้รับความรู้กันแบบจุกๆเหมือนกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับ Patona Podcast อี พี หน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาษีกับการขายของออนไลน์นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับครับเหมือนเดิมครับหากใครหรือว่าผู้ประกอบการท่านไหนนะครับมีคำถามหรือว่าต้องการจะให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตไปไกลกว่าเดิมอีกวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้จากพวกเราชาว Sellsuki นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่นัทขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พาโตนะ Podcast Season สอง พาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิม